มาช็อตสองพี่น้องแมวของมัน พื้นที่เก็บเต็มปะนะ เอาไหมเอาไหม น้ำตาสิไหล ไม่ยังมากมายครับหยอกหยอกหนุกหนุกนานไปวันๆ ไร้สาระไปวันๆ เดี๋ยวสีก็ได้อยากได้งานเด้ครับเห็นว่าก็ได้ โอ้ย เมื่ออยู่กับวัดเอาแต่ได้เงินเด้ เราเรียนว่าหัวไปสั่นแล้วครับ ยังเป็นกินกินกินการที่งานกันจริงจังอยู่ดอก ผู้ชายขี้เล่นแต่ไม่ชอบเล่นขี้ โอ้ยเมื่อยอยู่ดิ หลังจากนี้ก็สิไปยามกระแตไปใส่บ่วงได้บาดนี่โอ้ตอนละมื้อเนาะชีวิตเนาะ กลับมาหาก็บ่ได้กิน ก็อยากรวยอยู่ตั้งใจรวยบ่ตัด รวยบ่จะว่าปานนี้บ่ทันรวยจักเที่ยอยู่ สิรวยยามใดบุ จันบ่อยู่ดอกความพยายามรวย ส่ำนี่ล่ะใส่หลายๆดอกมันสิแตก บ่ว่าให้หน่อยเด้รอมันสิแตกมันหนักที่จะเป็น เฮ้ย โอ้เมื่อยเลยเนาะ ไปว่าเมื่อยเรามาตัดเบิ่งเด้อ วัดเอาวัดเอาพี่น้อง ไปไต่เงินเขาเฮ็ดเอา เอาละส่ำนี้ละมันหนักแตก เพราะมันให้หน่อยได้พื้นแม่เจ้าของตัดได้ซื้อก็ตัดได้ แต่ว่าบ่มีเงินใส่ก็ต่างขอบ่ว่ากันเนาะ โอ้ย สมนานรวยเถอะเนาะ แม่นระยะที่แตกอีกตัวหนึง โอ้ย ไหนกูดูไป เอาแถมจักแถมจักเด้อเนาะนี่อันนี้แถมด้วยนี่ คุ้มบ่เนาะค่าปลายางกูนี่หาแตกมานี่ ข้อละ50บาทนี่เต็ง ถือจมพร้อม เสียเงินอีก100พร้อมโอ้ตาสิไหล บ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินใช้ โอ้ยเนาะ ถ้าจะขายหนูก็หนูบ่ค่อยได้ขาย มันว่าขายก็ได้ขายดอก แต่มันต้องซื้อหัวอาหาร มันมื้อละ 100 200 300 400 มื้อละโล 2 โลก็พอใช้คือเก่าล่ะ มันลงทุนหลายช่วงนี้ เปิดหลักจักหน่อยแบบครับ โอกาสหน้าขยายกิจการไป นั่นล่ะ ลองเบิ่ง บัดไผก็ว่าไผล่ะบัดนี้ ปีกายหัดเลี้ยงนี่มีเงินเก็บอยู่ 20,000 ครับ ปีนี้หาเงินเก็บบ่ได้พออยู่ <laughs> มีแต่ตัวเลข ส่วนกินก็ส่วนกิน ส่วนเก็บก็ส่วนเก็บ พอได้เก็บอยู่ แต่ว่าปีมันลงทุนหลาย หนูเป็นหนูใหม่ เอามาเลี้ยง ซื้อมาแปดตัว 40 บ่รู้ 40 บาทมั้ง แต่หัวตัวทอโปรตีนครับ ออกมานี่ให้หัวอาหารอย่างเดียว ออกมาแต่ โอ้ แย่ ออกลูกชุดนี้ แม่ละสี่ตัว สามตัว สองตัว ตัวหนึ่งก็มีเบิด เสียของเลยบ่ <coughs> คุ้มค่ากับการลงทุน กับบ่ได้หาเขานี่แย่เลย ฮะ ไม่ท้อ ไม่ท้อ ท้อได้แต่ห้ามถอย เอาแล้วนะพี่น้องเนาะ ทำนี่ละ นี่ก็ต้องทนเพราะความจนมันน่ากลัว โอเคครับ สวัสดีครับ